ทุกคนวันนี้เราก็จะมาแต่งตัวลุคใหม่โดยใช้ Robux ใหม่กันนะคะ ทุกคนมาดูกันว่าเราจะแต่งลุคไหนกันใช่ไหมคะคุณแม่ ใช่ไหมคะ โอเค คุณแม่คะ
อะไร
เดี๋ยวเอาไม่มีอะไรค่ะ นี่ก่อนอื่นเราก็จะต้องเปลี่ยนตัวเป็นเบคอนก่อนนะคะธีมที่เราใช้มันก็ต้องเป็นผิวแทนๆหน่อย ผิวแทนๆผิวนี่ไง ผิว ผิวอันนี้แน่ นี่ผิวแทนประมาณนี้
<chuckles>
มันดำเกินนี่ปรับขาว
แต่ดำเกินอ่ะ
ขาวนิดนึงนะ นี่ประมาณเนี้ย
อ่า
อุ้ย แต่มันก็ชมพูเกิน นี่ประมาณนี้ ปรับขา อืม
เอาให้ขาเล็กลงเหรอ
ใช่ค่ะเล็กลง แล้วก็หัว เอานี่ออก นี่นะคะ เราก็ได้แล้ว นี่ธีมที่เราก็จะแต่งคือธีม อะไรอ่านให้หน่อย กายาเหรอ
<chuckles> ไม่รู้
เธอสกายา กายาระ
<laughs> ไปเถอะแต่ง
เออธีมกายา
ก็ อ่านมั่วมาก
นี่นะคะ ว้าว นี่ผมสวยๆเต็มไปหมดเลยนะ เอาหายไปไหนหมด เดี๋ยวเราก็จะขอพิมพ์ใหม่นะคะ
เธอเอาบีดออกดิ
ใช่ ฉันก็จะ นี่ไง กายาร่า
<chuckles> โคตรมั่ว
นี่
<laughs> เฮ้ยอันอันนี้อันสีอ่ะไม่ใช่อันนั้นเอออันนี้ดีกว่า
อันนี้ โอเค กดซื้อ
สี
กดซื้อหน่อย กดซื้อหน่อย
ตื่นเต้นอะไรอันนี้ชัวร์นะ
เออแป๊บนึงขอดูก่อนว่าเปิดไหมเปล่า โอเค เปิดเปิดเปิด ก็เธอเลือกให้ฉันน่ะ
เอานี้นะนะโอเคแล้วนะ
อืม กด
<laughs> เราจะ
เอาระวังไม่ลดนะ
เดี๋ยวก็ลด
เอ้ย ดี ต่อไปหัว หัวนะคะ เราจะเอาหัวล่องหน
อย่างนี้เหรอ
ใช่
แล้วมันติดตาได้ปะเนี่ย
ติดได้ เธอ กดหน่อย กดเลยนะ
ก็ดีเธอไม่ได้ตังค์ไม่พอนะที่ดูไว้ลืมบวก <chuckles>
อืม ทุกคนจริงๆอ่ะ ตอนแรกแม่เราจะให้เอาหน้านี้
แต่หน้านี้มันสวยนะ
แต่ฉันไม่ชอบไงคะ คุณแม่
ดูเลย
นี่ฉันใส่ ฉันใส่
เดี๋ยวฉันจะไปเติมตัวฉันละกันถ้างั้นน่ะ
ได้เลยจ้ะ อุ้ยเนี่ยศีรษะ yes ใส่เรียบร้อยอุ้ย
ต่อไปไปดูเสื้อ
เสื้อนะคะ กายา
กระยงกระย่าอะไรอะอ่านมั่วมาก
ก็ฉันจะอ่านอย่างเงี้ย นี่ เสื้อหายไปไหนหมดเนี่ย
เสื้ออยู่ไหนอะ
ชะอ๋อ มันต้อง ฉันเผลอเติมอันนี้อีกแล้ว นี่มันต้องอันนี้นี่ นี่ไงเสื้อที่เราเลือกไว้
เอออันเนี้ยแหละอันเนี้ยสวย
เธอเดี๋ยว
เซ็กซี่
ดูก่อน
เธอจะเอาลายไหน
ลายนี้ดีกว่า
อืม
ห้าบาท ปิ้ว
สกอยของแท้
ใช่ สกอย
กางเกงอะ
เอ้ย กางเกงที่เราเลือกอยู่ไหนอะ
เลื่อนลงไปอีก
นี่ไง
เออ <laughs> ตูด <laughs>
<laughs>
อันเนี้ยแหละ ฉันว่าอันเนี้ย
ปิ้ว
แล้วซื้อไอเทมเสริมปะ
ว้าว ไอเทมเสริมซื้อสิคะ นี่ไงขนตา เห็นไหมมันติดได้
เอออ่ะโอ้เจ็ดสิบสี่
แม่เราจะร้องไห้แล้วค่ะทุกคน
<laughs> อ่ะมาลองอะไรครบยัง
ยัง
เอาอะไรค่ะอะไรอีกอ่ะ
แป๊บนึง เนี่ยเธอ
อันนี้ไม่เข้าเธอมันไม่เข้าเรามามุกอะไรอ่ะ
มามุกอะไรเธอฉันไม่ได้พูดมุกเลย
เอาเธอเมื่อกี้เธอเลือกห่วงยางอะ
ใช่ ต้องพิมพ์ B E A C H
แล้วเธอจะเอาห่วงยางไปไหนก่อน
beach เอาไปเที่ยวทะเล นี่เธอ
เธอใส่อย่างเงี้ยเหรอ
โอ้
เฮ้ยแล้วอันนี้อะไรอ่ะอันนี้อันนี้
ไหน พรม
มันจะอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ข้างหลังเหรอ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน นี่ไงทุกคนเราซื้ออีกอย่างหนึ่งแล้ว ก็ซื้อเลยนะ
แล้วแต่
แม่เราภูมิใจมากเลยเพิ่งเติมมา
เธอจะใส่ห่วงยาง <chuckles> เอาเลยพอยังน่ะเติมอะไรเพิ่มปะมีอะไรเสริมปะ
เธอจะเอาไหมอะ
มันไม่มีอะไรอ่ะมีอะไรให้เลือกอีกไหมอ่ะ
ลองพิมพ์เกียรุใหม่ เกรรุ เกียรุ
เสริมเสริม
เกียรุเหรอ
ไม่รู้อ่ะมันน่าอ่านว่าเกรุ
นี่ไง โอ้โหใหญ่มาก
มันไม่เข้ากับธีมอ่ะ
มันไม่เข้ากับเต็ม
มีข้อมือปะ
ไม่มีอ่ะ
ลองเลื่อนดูดิ
ข้อมืออยู่ไหนก้อนเนี้ย
ลองดูด้านหน้า
ปื้อปื้อปะตะปิม
แล้วเท่านี้ก่อนไหมล่ะเดี๋ยวเจอแล้วค่อยมาต่อ
แป๊บนึง
จะเอาอะไรดีอ่ะทุกคนอยากให้แต่งตัวแบบไหนลองคอมเมนต์มาใช่ไหม
ใช่
<chuckles> เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเธอเนี่ยคืออะไรอ่ะ
ไหน ไม่รู้
ไม่เอาอ่ะมันบังเอาออกเธอลองพิมพ์ตามอ่ะ B R A
B R A
C E
C E
L E T
L E T
อืม
นี่นะคะ แล้วก็เสิร์ชหาอยู่ตรงไหนเปล่า <laughs> มันมีนะ แต่มันเป็นแบบเนี้ย
มันก็น่ารักดีนะไอ้ยอันเนี้ยไม่เข้ากับธีมอันเนี้ยได้ไหมมองไม่เห็น
มันต้องอันเนี้ย
มีอีกปะมีแบบที่เป็นดอกไม้ฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งหน่อยไหม
ไม่มี
นี่เหรออันเนี้ยเนี่ยอะไรอ่ะ
มันไม่เข้าเลย
อันเนี้ย
นี่ไง เห็น
เอาแล้วแต่เธอเธอว่าไหนอ่ะคล้ายๆกันเนาะ
อันนี้ก็ได้
โอเค
โอเค โอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราต้องขอ
พอแล้ว ไปดูแบบเต็มๆดิ
อะไร อ๋อ นี่แป๊บนึงอืออือโอเคนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายนะคะ
<chuckles> ให้คะแนนเท่าไหร่
ใช่ให้คะแนนเท่าไหร่เต็มสิบนะคะบ๊ายบายค่ะ